ครับเจอกันในคลิปครับ เปลี่ยนลายแท่งแล้วไป เอาลมมาก่อนเองอยู่สั่งมากว่ารอบนี้ อืมแห้งอยู่ตัวละ หน้าแบบมีทางของเพิ่นเลยครับสี่ศูนย์นี่ มากหลายมากทั้งรถมากทั้งผู้ขับ ผู้ขับก็มากแบบนี้ อันนั้นจนสุด ใหญ่มันเหลือ ไม่บอลมหรอกลมทำนั่นล่ะ
โอ้ยดินบอลลมเลย
<laughs> ก็ลมครับซ้ำนี่ บ่ติดนะมันคือบลม ติดจังลม หกสองไปใส่แล้วหกสอง
บอกแล้วว่าไปเอาไล่ละสามร้อยแล้วเก็บให้มันเลย
<laughs> แต่ละสามร้อยจะไปลากันไทยวันนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวถอยแท่งกับสุดไทยนะครับแบบนี้
หน้าไม่หลง
บ้องถอยเงา
ฮะ
ถอยเอาตะวิดบังมันลมกับพ่อ
ไปออกบ้างว่า
เอาตะวิดบังมันลมอ่ะ หนีแล้ว หนีแล้ว
กระลำกันไปแล้วมันจมเป็นยังล่ะ
เรียบร้อยล้มนี่ละ เรียบเป็นติด เรียบร้อยล้มเนี่ยว่ารอด อ่ะตัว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  โอ้แห้งเถอะวะ เป็นไปเลย เอาไปสุดเอา
อันนี้นั่งเดียวว่ายาก ยากเดี๋ยวมาลม
เออ ไปก็ไปอีก เออเอาเอาเอาเออ ออกได้ที่ว่าคักแล้วรอบนี้เอา ออกได้เสย เรียบร้อย อ้าวโธ่ อ้าวโธ่ แห้งเดี๋ยววะ
ไม่ได้ใส่เอาแต่ไม่จม
อ๋อลงห้อยเก่าอีกเหรอ เออเอา เอามันไม่ได้ออกทุกรอบ
เอาไปจอดไกลเท่
เพราะว่ามันบ่ติดแล้วเนาะ
มันรวมได้ห้อนนี่แล้วเพราะหามันกระแทกในเบิร์ดลงพันเดียว
เออนั่นแหละเอารถมาเนี่ย
โอ้ย
ก็จอดไอ้นี่มันก็บ่ห้อนดอกรถน่ะ
แจ็คสิเอาไปเขาไก่เห็นนี่มาหันกันอยู่นี่ไปแบบมา
เนี่ย มันมาบิ มันมาห้อนนี่มันก็เท่าลมแล้ว
วิทย์เนี้ยวิทย์หวังว่าติดมาหันกับเศร้าลมแล้ว
เนี่ยเบ็ดมองเขาติดมาหันนี่มันติดมองเขาติดซื่อ
แต่สองร้อยบ่เอาอยู่นี่
ไอ้ง่อยบ่ให้กูข่อยคงใจก็แล้วมันบ่แล้วข่อยกูบ่ถมเนาะมื้อนี้เนาะ
ขอ
อันได้สามร้อยขังกระเทียบไปละเสือ
<laughs>
ลมก็เราเปลี่ยนบ่ถมพุ่นล่ะ
ลุงก็ลองเพิ่มเบิ้งไรละห้าสิบบาทที่ให้เบิ้งอ่ะ
ก็ทางคุณมันได้บ่ล่ะทางคุณ ทางคุณมันได้บ่อยู่ดอก อีกายเขาด่ามาเห็นเรียบกว่านี้อยู่ปีนี้คือบ่เรียบปานใด
เดี๋ยวเนื้อมันปั้นสม
ปั้นตมนะมันเลียวกับปั้นแห่ง
เนี่ย ปลาตุ่มมันเรียบกว่าปลาหนึ่งแล้ววะ
ไปยังคือเป็นไปยังมันคือบ่เรียบตีแล้วปั้นตัดห้อยไถ
เราไถไร่นี่นะแม่น
บ่แมน
เราไถไร่นี่
บ่แมน
ถ้ามาเสียพ่อเถอะเลย
อันไถไร่นี่ว่าเป็นคืนดอก
มันเขาไถไร่นี่
รอบแรกอะแล้วไถโกเฟียงแล้วไปไถไร่นี่
บ่แม่นเรามาไถแม่นเราไถไร่สิแม่
แหมขันใหญ่ค่าเด้อ ครับดึงเองรถเบียง ครับดึงเอาเองรถเบียง
เรื่องถึงไปนะ เดี๋ยวไปวันนี้ได้ไม่เป็นเนี่ยมันจ้าเนี่ย
อ่าอ่า
ไม่ได้เนี่ย
พลังสร้างครับ
ไม่ได้แต่ว่าได้ติด ว่ากันใจสายสาวติดไปเลย
ไปออกไปเลยไปออกไปเลยไปออกไปเลย โซ่รุดโซ่รุดโซ่รุด เฮ้ยโซ่ที่รถอีก ลากไถแม่งเลย ไอ้ลบกันครับ ว่านกับแบบนี้นะครับว่านลมๆอยู่อะตอนว่านถ่ายคลิปไว้แค่สองหลุมเอง ก็ติดเป็นสิบหลุมเลยว่าน ว่านหนึ่งไทยได้รายละสองร้อย ของพ่อลุงอยู่นี่ได้สองห้าสิบอยู่ เพิ่นมีรถนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ด สุดสายเลยนะครับ ยาวหนึ่ง ให้แทงเอาเบิดเลย ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกครับพัดลม